อ่ะทักทายหน่อยค่ะทักทายก่อนทักทายทักทายแฟนแฟนแฟนเพลงก่อน
signature ของตัวเองไหมของวงเรา
มาดูครับ
สวัสดีครับ
We are
ZOLAR
อ่ะ ZOLAR เป็นไงบ้างกับ การมาร่วมงานคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับผมเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยครับผมที่ได้มาขึ้นงานของ bondbond Music Mania ครับผมแล้วก็เราก็เตรียมโชว์มาอย่างเยอะมากๆครับผมแล้วก็ซ้อมกันมาอย่างดีเลย เพื่อที่จะมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูครับผมว่ามันตื่นเต้นและสนุกมากแค่ไหน
อีกสองวันแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะความตื่นเต้น
รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเราทำโชว์มาใหม่ๆ เยอะมาก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาดูโชว์ของเราว่าโชว์ของเราเนี่ยแบบเจ๋งแค่ไหนครับ
ที่สำคัญก็คือพวกเราก็ มีโชว์ใหม่ด้วย
ใช่
ต้องรอดู
ตัวมันเข้มข้นขนาดไหนสำหรับเราเพราะว่ามันต้องแบบคือว่าเซอร์ไพรส์แน่ๆเลย
เรียกว่าชีวิตของเราตอนนี้น่าจะอยู่ที่ห้องซ้อมหลายชั่วโมง
ใช่ครับ ก็คือเมื่อวานจนถึงสัมภาษณ์นี้ก็อยู่ห้องซ้อมเพิ่งออกมา
อันนี้เพิ่งออกมาจากห้องซ้อมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพอเสร็จนี้ไปห้องซ้อมใหม่
ใช่ครับแต่งตัวมาแล้วก็มานี่เลยแล้วก็กลับไปถอดชุดซ้อมต่อครับ
ครั้งนี้เราเตรียมมากี่เพลงทั้งหมด
อันนี้ spoil ได้หรือเปล่า
spoil ได้สิหลายอัพเพลงต้องมีว่ากี่เพลง
ให้จำนวนก็
มากกว่าห้าป่ะ มากกว่าเออมากกว่าห้าม
กว่าห้า
ตอนนี้มันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังคะโชว์ของเรา
เหลือแค่แสดงบนเวทีแค่นั้นแหละครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์คือเวที
เหลือแค่เสียงเชียร์
แฟนๆคาดหวังแล้วนะเพราะพูดขนาดนี้แล้ว
ต้องงั้นอยู่แล้วครับ
อาจจะมีไป collab กับวงอื่นที่ร่วมเวทีครั้งนี้ด้วยไหม
โอ้อันนี้ต้องในอนาคต
ต้องต้อง coming soon ครับ
เอามาโชว์มาถึงโชว์อ่ะจะมีโชว์ร่วมกันบ้างไหมไปจอยกับวงอื่นๆบ้างไหม
อันนี้ยังยังนะครับอาจจะมีก็ได้
อาจจะมีก็ได้ครับ
อาจจะมีก็ได้
ไม่ได้
เห็นบอกว่าเห็นบอกว่าเต้นกันไม่พักเลยหายใจทางผิวหนังด้วย
ใช่
ครับ
เออมันต้องขนาดไหนมันยังไง
เริ่มมีเหงื่อกันแล้วครับ เริ่มขึ้นแล้ว
คือเราคือวงเราเนี่ยเน้น performance เป็นหลักครับผมก็คือพวกเราก็จะเป็นเน้นเน้นเต้นไปหน่อยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพวกเราก็มีร้องเหมือนกันพวกเราก็เลย พูดว่า
ต้องหายใจทางผิวหนัง
หายใจทางผิวหนังครับ
เพราะว่าเต้นกันแบบว่าไม่ได้หายใจแล้ว
เต้นหนักเราก็ต้องร้อง
ปกติจะมี ปกติจะเป็นเพลงเต้นแล้วก็ performance แล้วก็เป็นเพลงพักใช่ไหมครับเป็นเพลงร้องอะไรเงี้ยครับแต่พวกเราก็ performance ฟู
เต้นเต้นเต้น
เต้นอย่างเต้นเต้นเต้นตลอด
ก็เลยต้องหายใจทางผิวหนังกันเลย
ใช่
แล้วเรียบร้อย
อ่ะอันนั้นให้ฝากเนาะ
ไม่อย่างจากผลงานของเราที่
ผลงานเรา มันจะมีอะไรไปเปิดตัว
เปิดบนเวทีบ้างไหมผลงานของพวกเราผลงานเพลงใหม่จะมีบ้างไหมสำหรับ ต่อจากนี้
ผลงานเพลงใหม่ก็ต้องรอติดตามเร็วๆนี้ครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเป็นโชว์ที่เราซุ่มซ้อมกันไว้อยู่เหมือนกันก็มีโชว์ใหม่ๆเข้ามาด้วยก็ผลงานที่อาจจะมีก็ต้องเป็นผลงานที่ผ่านมาด้วยครับผมเป็นซิงเกิลเดบิวต์ของเราแล้วก็มีเพลงสองอาจจะมีพวกนั้นมาด้วย
แต่ซิงเกิลต่อไปมี plan ที่จะทำไปถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
ไม่ใช่ plan ครับอาจจะทำไปแล้วก็ได้
ไม่
ปะเนี่ยหลุดปะเนี่ย
หรือว่า
ต้องเรียกว่าโชว์ใน
หรือว่าซิงเกิลใหม่จะมาโปรมาโชว์บนบนเวทีคอนเสิร์ตนี้เลยหรือเปล่า
อันนี้ต้องรอ
ต้องรอลุ้นครับต้องรอลุ้นครับแต่ว่าอยู่ในกระบวนการแล้ว
มีคนเลิ่กลั่กแล้วว่าทำไงเนี่ย
อย่าเลิ่กลั่ก
เลิ่กลั่กอย่าเลิ่กลั่กอย่าเลิ่กลั่ก
มีคนเลิก
อย่าเลิ่กลั่กอย่าเลิ่กลั่ก
พูดพูดเยอะเดี๋ยวโดน
ไม่ฝาก
อ่ะฝาก
ฝาก
อ่ะฝากหน่อยค่ะสามสิบนี้
ก็ขอฝากติดตามพวกเรานะครับวง ZOLAR นะครับตารางงานต่างๆนะครับได้ที่ ZOLAR Official นะครับได้ทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเลยครับแล้วก็สามารถไปเจอพวกเรานะครับได้ที่งาน bondbond Music Mania นะครับในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะครับไปให้กำลังใจพวกเราเยอะๆแล้วก็ติดตามพวกเราแล้วก็ไปให้กำลังใจทุกวงนะครับแบบ
อื่น
ด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะ insert นะ insert จะยืนหน้ากระดานแต่หนูต้องซ้อนไหล่กันนิดนึงถ้าหนูหนูซ้อนไหล่แล้วเนี่ยอ่ะ
อ่าทุกคน
ไม่ออกมาทุกคนเลยก็ได้
สองคนออกมาหมดเลยไงลูกออกมาเอาเอาให้ยืนแบบแต่แต่ขอซ้อนไหล่หน่อยจะได้เก็บหมดทุกคนเนาะขอซ้อนไหล่เพื่อนเนาะอ่ะหนูหนูเดิน